อ้าวตื่นแล้ว พี่นิชาเช้าแล้วนะเช้าแล้วพี่นิชาตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว โอ้ยเสียงดังอะไรดึกอยู่เลยมีกี่ตีอีกตี 5อยู่มั้งเนี่ยตี 4ตี 5 6 โมงเช้า6 โมงเช้า ฮะ จริงเหรอ ไหนพี่ลงไปหน่อย ไปปลุกพี่เขาหน่อย นี่ตื่นได้แล้ว เช้าแล้วเหรอฮะเช้าแล้วชิก้าลงมาค่ะ งั้นไปปลุกพ่อปลุกแม่กันไหม ดีเลยค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้หนูจัดการเองนะเอาได้สิ พ่อพ่อพ่อตื่นแล้วใช่ไหม ใช่แล้วลูกเอา แล้วไป ปลุกแม่ยังเนี่ย พ่อตื่นมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เมื่อกี้ไง ทำไมหนูไม่เห็นเลยอ่ะก็พ่อวาดไง ไปบอกให้แม่อุ่นกับข้าวไหมพ่ออุ่นเป็นนะไปบอกแม่ด้วยก็ดีโอเคลูก อย่าตะโกนเยอะนะคะพ่อเดี๋ยวเสียงแหบเข้าใจแล้วลูก แม่แม่ตื่นได้แล้วตื่น ถึงเวลาตื่นแล้วนะคะ เอาเหรอลูก ไปเดี๋ยวแม่ทำข้าวไว้นะพ่อแบบพ่อจะอุ่นให้แม่อะค่ะโอ้ยดีจริงๆเดี๋ยวไปอาบน้ำสิลูกรออะไรอยู่แล้ว เดี๋ยวแม่จัดการเองเทน้ำชาเองสิเอาเข้าใจแล้ว นี่น้ำชา โอเค ฉันไม่ค่อยอยากกินนะเอาไม่อยากกินก็ไม่ต้องกิน ไปอาบน้ำก่อนนะคะพี่ได้เลยจ้าเดี๋ยวพี่นั่งรอตรงนี้ล่ะ ค่ะ ตรงนี้ ที่อาบน้ำเหรอ ลืมไปมันเป็นที่อะไรนะ ลืมไปซาวน่าอาบน้ำไม่ได้อ๋อตรงนี้อาบน้ำได้เดี๋ยวเข้าไปก่อนนะ เล่เล่แอบน้ำเต้นด้วยลาลาลาร้องเพลงไปด้วย ทีก็ร้องเพลงไม่เพี้ยนมากเลยฮะ ใช่แล้วใช่แล้วแต่อย่าพูดอย่างนี้ทีก้ารู้นะพี่นั้นอะทีก้านะเถียงเยอะมากเลยแหละพี่เคยบอกแหละ เป็นยังไงบ้างฮะดื้อเถียงแล้วก็ ซน เหรอฮะ อาบน้ำเสร็จแล้วพี่ชาได้แล้วนะหนูอาบน้ำเสร็จแล้ว โอเค หนูขอฟังเพลงได้ไหมคะ อันได้สิ จะใส่หูฟัง แม่ทำอะไรกินเหรอคะ แม่ทำให้นะลูก เอ้ยจาน อยากกินอะไรเอ่ย แม่มีนี่ด้วยนะ อะไรเนี่ย โอ้ มีกุ้งเอาไหมลูก กินข้าวกับกุ้ง กินกุ้งเปล่าก็ได้ เอาสิคะงั้นเดี๋ยวแม่ทำให้นะ นี่กุ้งแบบนี้แหละ เสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่เอาไปทอดแป๊บนึง ได้แล้ว นี่ลูกกินไปนั่งโตโซฟากินได้นะ ขอบคุณค่ะ นั่งตรงนี้ดีกว่า ดูทีวีด้วยดีกว่า ดูการ์ตูน โอ้รีโมท ปี๊ดเสร็จแล้ว เฮ้ยทำน้ำไม่เสร็จไวๆ ไม่ใช่น้ำ เดี๋ยวฉันหาอาหารได้ มีรี่ด้วยอ่ะ ขาปูเหรอเนี่ย โอ้เจอนี่เอาไหมเอาไหม เอาเสียนิชาไหมโอเคโอเค นิชาชอบเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวไปให้นิชา ฮะอะไรคะหนูอาบน้ำอยู่อาบน้ำไม่เสร็จเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวให้ขอบคุณค่ะ ดูการ์ตูนดีกว่า อ่ะแม่ทำอาหารเสร็จแล้วรีบๆกินกัน โอเคค่ะ นี่เดี๋ยวแม่นั่งกินตรงนี้ ส่วนหนูน่ะ ไปนั่งกินกันโซฟานะ ค่ะงมงม หนูกินหมดก่อน โอ้โห เสียงดังมันโหนกหูหมดแล้วเนี่ย <laughs> ก็หนูชนะนะ เอ้าก็พี่กินหลังหนูนี่ หนูอ่ะมีกุ้ง หนูแค่หยิบมา2 ชิ้น แค่เนี้ยกินแค่2 คำก็หมดแล้ว ปากหนูยังเล็กอยู่ไงกัดแค่4 คำก็หมดแล้ว ส่วนพี่อ่ะ2 คำหมดแล้วล่ะ เอ๊ะพี่ก็กินหมดแล้วนะ ไหนขอลองชิมหน่อย ไส้กรอกอร่อยสุด มีพริกเผ็ดด้วย แต่ไม่เป็นไรมันเผ็ดนิดเดียว <laughs> เดี๋ยวพี่ไปบอกให้แม่ไปล้างจานนะ แม่มาให้แม่ล้างจานอีกแล้วเหรอไปล้างจานเองบ้างซะอ๋อขอโทษนะคะ โอ้ย แม่ก็จะมานั่งกินบ้างรู้เปล่ามาให้แม่ล้างอยู่คนเดียวเลย เดี๋ยวหนูล้างให้ค่ะชิบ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  ล้างเสร็จแล้ว แค่นั้นเลยลูกล้างไม่อะไรเยอะเลย แล้วลูกล้างให้แม่ด้วยนะได้ค่ะฮะ ล้างให้แม่ด้วยใช่ลูกเอาไป ไหนไหนหนูก็ทำแล้วทำเองให้บ้าง โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะเก่งมากลูกแล้วก็ทำอย่างอื่นต่อซะ ค่ะ ลูกเรา หนูไม่อยากดูการ์ตูนแล้วหนูจะมาเล่น <laughs> ซีชา หนาวจังหนาวจังอ๋อเดี๋ยวพี่ไปทำไฟให้ ชุบ ชุบใส่ไม้เพิ่ม อย่างนั้นแหละ มีใครอยากจะดูอะไรไหมผมดูฮะ อุ้ยแย่งพี่ดูพี่ยังไม่ได้ดูสักวันหนึ่งแฮ่ โพนี่มาหันชากันเหรอใช่ใช่ใช่มานี่กัน สวัสดีเด้อโอ้โหเข้ามาแบบไม่บอกใครเลยอะ เอาก็เห็นประตูเปิดอยู่ ทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ยทีหลังอะเธอต้องโทรมาหาฉันก่อนหรือกดกระดิ่งก่อนนะกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกระดิ่งกิ้งกิ้ง <laughs> อะไรเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีค่ะพี่โพนี่สวัสดีค่ะพี่พิชา สวัสดีค่ะน้องทีก้าสวัสดีค่ะน้องทีก้าสุดน่ารักขอบคุณค่ะพี่พิชา พี่โพนี่คะพี่โพนี่แว่นสวยจังเลยนะคะอ๋อขอบคุณค่ะพี่ชอบใส่แว่นแมวเหรอคะใช่แล้วค่ะพี่ชอบแมวหรือว่าสัตว์ตัวเล็กๆอะไรน่ารักอะค่ะสุนัขก็ได้ตัวหนูแฮมสเตอร์ก็ชอบค่ะ เหรอคะแล้วพี่ชอบใส่แว่นแบบแว่นกันแดดหรือแว่นสวยๆไหมคะชอบแล้วสิคะซื้อมาเต็มบ้านหมดแล้วค่ะ <laughs> เอ้าแล้วน้องทิก้าทำอะไรอยู่เหรอ อ๋อหนูกำลังเล่นม้านะคะวิ ม้าจริงหรือม้าปลอมคะม้าปลอมสิคะมันทำมาจากไม้ค่ะแล้วหนูก็ตกแต่งมันด้วยดอกไม้ค่ะ บ้านหนูก็สวยเหมือนกันนะ มาย้ายบ้านใหม่เหรอ ใช่สิคะ อ๋อนี่พ่อแสงอะไรอะไอ้พ่อไปดูเอานาฬิกาตกเอาทำไมอะสงสัยมันติดไม่อยู่ เดี๋ยวเรื่องนี้พ่อจัดการให้เองอ๋อทำเป็นด้วยเหรอนั่นน่ะทำเป็นสิพ่อเก่งทุกอย่างแล้ว พ่อไปทำก่อน ใครก็ได้มีอะไรที่สามารถยืนได้บ้าง เดี๋ยวชิก้าไปดูก่อนนะ วู้ แม่หนูเจอนี้ ได้ไหมเอาได้สิยืนได้เหรอน่าจะยืนได้นะคะโอ้ย มันจะไม่ลื่นล้มเหรอพ่อ เอาลื่นสิเอาจะมาให้พ่อยืนเหรอก็พ่อบอกว่าจะยืนน่ะเอา โอ้เร็วสิเอ้ย พ่อจะแปะยังไงนี่ พ่อคะง่ายๆเลยพ่อก็แปะตรงนี้สิคะตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ค่ะจะได้ง่ายหน่อยเอาเข้าใจแล้ว เดี๋ยวพ่อทำให้ เดี๋ยวพ่อกระโดดนะได้สิคะ3 2ยืนสิคะเอาก็ได้ระวังหล่นด้วยนะคะ จ้า สูงกว่านี้ เสร็จแล้วเสร็จสักที อันนั้นมันสูงเกินไปไหมคะดูไม่เป็นเลยอ่ะดูไม่ออกเลยอ่ะเอาเรื่องมากอีกพ่อทำไมยืนอีกแล้วนี่ โอ้ยยังดีหน่อยนะที่ฉันไม่หล่นเนี่ยดีนะมันยังมีกองไฟอยู่เนี่ย เอาอีกรอบเอาอีกรอบอย่าตกเถอะนะอย่าตกเถอะนะ วิวเอ้ยโล่งใจทีก้าทีหลังอ่ะเอาอะไรให้มันดีๆหน่อยเก้าอี้ก็โด้งก็ได้ แต่แม่มีเก้าอี้นะแล้วทำไมแม่ไม่เอามาเอาก็ไม่รู้ก็ลืมเฮ้ย ดีนะ ที่ไม่ลื่น อย่างนี้แหละนาฬิกาก็ดีขึ้นแล้ว เก่งมากเลยค่ะพ่อสุดยอดยอดเยี่ยมกระเทียมดอง เอ้าแล้วเอ้าเพื่อนหนูมาแล้วเนี่ยพ่อไม่เห็นเลยมา นั่งกันก่อนเลยนั่ง เอาออกไปก่อนให้แขกนั่งอยากดูทีวีเลยหรือเปล่าครับเดี๋ยวให้ดูเลย ทำน้ำชาให้เขาหน่อยแขกสองคนอ่ะเอาเหรอทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก เขามามันหลายนาทีแล้วนะเอาเหรอ ก็ใช่สิ ไหน น้ำชา ชุบชุบ เอาน้ำชาไหมคะ อ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะ แต่ดิฉันไม่ค่อยกินชานะคะ กินก็ได้หาย หนาวนะคะ กินไปเถอะค่ะถ้าไม่อยากกินก็เดี๋ยวดิฉัน คืนได้ไหมคะอ๋อไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะ ชาเนี่ยอร่อยสุดๆเลยนะคะฝีมือของใครล่ะเนี่ย ไม่ใช่ฝีมือของแม่นะคะเป็นฝีมือของร้านค่ะอ๋อก็ขอชมร้านนะคะอ๋อค่ะ หาที่นั่งสิหาที่นั่ง หนูจะนั่งเอาพ่อนั่งไม่ได้แล้วเนี่ย พ่อนั่งพ่ออย่านั่งนะเดี๋ยวมันจะแตกซะก่อนเอา พ่อแม่ก็นั่งตรงนี้เอาแล้วฉันน่ะ ผมง่วงฮะไปนอน เอ้ยตอนนี้ หลาย โมงและมาอยู่2 ชั่วโมงเลยเหรอเนี่ย อุ้ยทำไมมันไวขนาดนี้ นั้นฉันจะไปดีกว่านะ นี่พี่ชากลับบ้านได้ยังอ๋อได้แล้วสิ เกินมา 2-3 ชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย ยังไม่3 ชั่วโมงเลย ฉันดื่มใช้หมดก่อน โอเค ขอบคุณสำหรับ ชานะคะ อ๋อไม่เป็นไรครับแม่พูดเอาพ่อพูดไปแล้วอะเอ้า ไปแล้วนะคะน้องทิก้า bye bye นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนสวัสดีจ้า เฮ้ยดื่มชากัน นั้นฉันไปเก็บละ ปึ๊บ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 เดี๋ยวหนูล้างให้นะคะ ดีเลยลูก ชื่อจุ๊บจุ๊บจุ๊บเทน้ำในซิงค์เสร็จแล้ว ล้างไวจังเลยลูกล้างสะอาดหรือเปล่า ล้างสะอาดค่ะแน่ใจนะใช้สบู่ที่แม่ใช้หรือเปล่าไม่ใช่ค่ะเอ้า แม่บอกแล้วไงให้ใช้ยี่ห้อนั้นมันสะอาดเอาเหรอคะ ก็หนูไม่รู้บอกแล้วไงให้แม่ทำเองเอาก็แม่อยากให้ฝึกหนูทำเองบ้าง ขอโทษนะคะไม่เป็นไรลูกทีหลังใช้น้ำยาที่แม่บอกนะ ค่ะยี่ห้อมิก้าหนูเผลอไปใช้ยี่ห้อโตก้าค่ะ เอา แล้ว ใช้ยี่ห้ออะไรกันแน่ใช้ยี่ห้อโตก้ากับใช้ยี่ห้อที่แม่บอกไม่สะอาดอะค่ะทีหลังใช้ยี่ห้อโตก้ากับมิก้านะค่ะใช้ยี่ห้อซากุระซูก็ดีอ๋อจะให้ใช้ยี่ห้ออะไรกันแน่คะ ไม่อะไรก็ได้ลูกเออ มานั่งกันเถอะ เอ้ากี่โมงแล้วเนี่ยน้อง5 โมงเย็น6 โมงเย็นแล้วนะจะทุ่มหนึ่งแล้ว เอ้าวันนี้เรากินช้ากันเหรอเนี่ยแม่แม่ ดึกแล้วค่ะเอ้ยเย็นแล้วค่ะทำอาหารให้หนูหน่อยพวกหนูหิว แต่หนูก็แอบอิ่มนะคะหรือเราจะหิวหรือจะอิ่มกันแน่ลูกก็สองอย่างค่ะแต่หนูจะหิวน้อยกว่า นั้นจะกินอะไรรองท้องหน่อยไหมล่ะตอนเย็นแล้วถ้าอิ่มก็พอ นี่ อันนี้ไหมล่ะ ปึ๊บสมุบมึบปึ๊บตุ๊บกุ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพกปุ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กินน้ำผึ้งเปล่าๆไหมโอ้ไม่เอาดิค่ะค่ะมันหวานไป เอาเหรอลูกจะเอาอะไรเนี่ย กินมันเปล่าๆได้ไหมคะเอาจะอิ่มเหรอ หนึ่งลูกพอนะคะหนูอิ่มแล้วแล้วจะหิวหรือจะอิ่มกันแน่ยังไม่รู้เลย ก็ หิวนิดนึงแล้วก็อิ่ม มากกว่าค่ะเฮ้ย เสร็จแล้วค่ะ โอเคไปล้างมือต่อค่ะ โอเคค่ะแม่โอเคจ้ะลูก นี่พ่อหิวเลยเปล่าไม่หิวอ่ะ อิ่มละอิ่มข้าวเช้ากลางวันเนี่ย กีก้าหิวเลยไหมไม่หิวค่ะกินหน่อยไหมปวดท้องอิ่มมากเลยค่ะโอ้ นี่หิวไหมไม่หิวฮะผมเพิ่งกินขนมไปเมื่อกี้นี้เนี่ย เอ้ยก็พอแล้วไปหลับได้แล้วเดี๋ยวแม่หลับก่อนนะ แม่ง่วงมากเลยเดี๋ยวแม่ไปแปรงฟันหลับก่อน พ่อไปปัสสาวะอุจจาระสิ เอาไม่ปวดนี่เอาก็แบ่งปันกัน เสร็จแล้วแม่อาบน้ำเสร็จแล้วแล้วก็แปรงฟันเสร็จเรียบร้อย งั้นแม่ไปหลับก่อนนะ โอ้ยไหนแปรงฟันบ้างสิ แปรงฟันเสร็จแล้ว แปรงฟันให้สะอาดสะอาดแต่วันนี้ขอไม่สะอาดนะง่วงนอนสุดๆทิก้าไปหลับได้แล้วน้องไปอาบน้ำแปรงฟันให้เสร็จสับ เดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำแป๊บนึงนะ น้องก็ไปแปรงฟันลื่นเลยละละละน้องทิก้าทำไมไม่ไปอ่ะหนูไม่อยากอาบน้ำอะค่ะได้ไหมคะนะหนูแปรงฟันไปแล้วแต่หนูไม่อยากอาบน้ำ แล้วแต่นะ เอาเมนหรือเปล่าอ่ะไม่ค่ะแน่ใจ ไม่อะค่ะมันก็ไม่ต้อง แน่ใจนะไปอาบน้ำหน่อยเถอะเดี๋ยวนอนไม่หลับ ไม่เอาค่ะเฮ้ย แล้วแต่ <laughs> เย้ เฮ้ย ไม่อาบน้ำเลย อะไร เอาทิ้งนาฬิกาไปชักโครกแล้วโอ้ยช่างมันเถอะไปลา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  พ่อหลับสบายนะ เข้าใจแล้วแม่มาหลับกันเถอะ ลาลาลาอาบน้ำเสร็จสักที เฮ้ยเดี๋ยวเข้านอนแล้วนะ Good night อ่ะเดี๋ยวค่ะพี่ bye bye ก่อนไหม โอ้นั่นสิอ่ะ นั้นคุณผู้ชมคะตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ bye bye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยค่ะ bye bye กดกระดิ่งให้ด้วยนะ bye ค่ะ bye ค่ะ